วันนี้นะซีได้ของมาใหม่สดสดร้อนๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Smart Watch นะคะ กับนี่เครื่องฟอกอากาศซีมารีวิว2อย่างพร้อมกันแล้วมันเกี่ยวกันได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวซีเล่าให้ฟังนะคะ เพราะมันเป็น ecosystem ใหม่ของ Xiaomi เขาเลยค่ะ อ่านว่าอะไรนะ Xiaomi Xiaomi ฝึกใหม่ดิ ทุกอย่างเนี่ยจะ smart ขึ้นได้โดย Smart Watch Smart Home ก็จะสามารถลิงก์กันได้ง่ายๆแล้วด้วย ถ้าคุณอยากหุ่นดีต้องเริ่มสร้างหุ่นใช่ไหมจากการ get fit start now ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะรวมไปถึงแบบสุขภาพหุ่นเราดีสุขภาพใจก็จะตามมานะคะ รู้สึกมีพลังนะคะ นี่คือ Xiaomi Redmi Watch 2 Lite ซึ่งหน้าตาดูดีเลยค่ะ แต่ด้วยความเป็นรุ่น Lite ไง ขนาดมันก็จะค่อนข้างกระทัดรัดหน่อย เหมาะกับข้อมือผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ กระทัดรัดไม่ได้แปลว่าจอเล็กนะคะ เพราะว่า Redmi Watch 2 Lite ตัวนี้เขามีการเพิ่มขนาดหน้าจอให้กว้างกว่ารุ่นเดิมถึง 10% เนาะจะอยู่ที่ 1.55 นิ้วค่ะ ถ้าเป็น smart watch ไม่พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายคงไม่ได้ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับโหมดการออกกำลังกายกว่า100โหมดเลยทีเดียว เล่นกีฬาได้เยอะขนาดนั้นจริงป่ะเรา เอาจริงนะ 10 โหมดซีก็ซื้อแล้วล่ะค่ะ คือมีทั้งโหมด Pro โหมด HIIT โหมดโยคะในร่มกลางแจ้งอ่ะตามสบายเลย แต่สิ่งสำคัญคือในยุคโควิดแบบนี้คนถามเยอะว่าการวัดระดับออกซิเจนในเลือดล่ะทำได้หรือเปล่า ก็กลายเป็นค่ามาตรฐานขึ้นมานะคะ ตอบเลยค่ะว่าทำได้จ้าสามารถวัดระดับ SpO2 ส่วนการเต้นหัวใจก็วัดได้ตามปกติค่ะ เรื่องการใช้งานกันบ้างดีกว่าเขาเรียกนะ หลายคนบอกว่า smart watch มีจุดที่น่าเบื่ออยู่ที่เรื่องแบตเตอรี่ แน่นอนของ Xiaomi ตัวนี้แบตเตอรี่อึดขึ้นกว่าเดิม มาพร้อมกับระบบชาร์จแบบใหม่เป็นแม่เหล็กในการชาร์จนะคะแปะชาร์จทีนึงใส่ไปได้ยาว 10 วันไม่ต้องชาร์จเลยค่ะ ดีมาก สุดท้าย smart watch ต้องรีวิวเรื่องของแอปพลิเคชัน ว่าเราสามารถเช็คการออกกำลังกายและเช็คสุขภาพตัวเองแบบละเอียดละเอียดผ่านแอปที่ชื่อว่า MiWare เชื่อมต่อง่ายค่ะ เข้ามาดูก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะ ด้านแบบสุขภาพ การนอนครบเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายมาแล้ว กลับมาในบ้านร่างกายต้องได้รับอากาศที่บริสุทธิ์กันบ้างค่ะ เอาจริงใครๆก็รู้จักอยู่แล้วสำหรับตัวเครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi นะคะ ที่ราคาดีแล้วก็คุณภาพดีซีมีหลายตัวเลยนะ อยู่ที่ออฟฟิศนะ ใส่ไว้ครบทุกห้องเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro ตัวใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับตัวกรองหรือฟิลเตอร์ประสิทธิภาพสูง คุณรู้ป่ะตัวนี้มันสามารถกรองอากาศได้ถึง 99.97% เกสรดอกไม้ ขนสัตว์ฝุ่นควัน หรือแม้กระทั่งอนุภาคเล็กๆ ไปจนถึง 0.3 ไมครอนก็ทำได้ค่ะ ขนาดห้องกลางๆ แบบไซส์สตูดิโอนี้นะที่ซีนั่งอยู่ ชั่วโมงเดียวก็สัมผัสอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ได้นะคะ เขาบอกว่า Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro ตัวนี้ผลิตไอออนประจุลบออกไปที่อากาศก็จะยิ่ง กระจายอากาศที่บริสุทธิ์ออกไปได้ดีขึ้นอีกค่ะ สิ่งซึ่งซีชอบมากเลยคือความหน้าตาเรียบง่ายของมัน ดีไซน์ดี มินิมอล เข้าได้กับบ้านทุกสไตล์ การทำงานก็ง่าย คือมีจอ OLED Touchscreen อยู่ด้านหน้า เซ็นเซอร์ก็แม่นยำ เสียงก็เบา ไม่รบกวนเราขณะการทำงานหรือว่านั่งอยู่ใน Meeting Room ค่ะ เราสามารถเช็คข้อมูลสุขภาพต่างๆนะผ่านทาง smart watch ของเราได้ใช่ไหมคะ ดูรายละเอียดก็ได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แต่ Ecosystem ของ Xiaomi ทุกอย่างต้องเชื่อมกันหมด พวก AIoT ต่างๆ คุณก็จะสามารถเช็คควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือ เช่นเดียวกันค่ะ เอางี้นะให้คุณไปโหลดแอปตัวที่ชื่อว่า Mi Home นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะสามารถเปิดปิดเครื่องสั่งงานได้ผ่านแอปตัวนี้เลยนะคะ คุณจะเช็คอายุแบบไส้กรองก็ทำได้ สามารถสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ รองรับ Google และก็ Alexa ค่ะ บนหน้าจอของตัว Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro ตัวนี้จะสามารถแสดงอุณหภูมิระดับความชื้นในอากาศได้ด้วย รวมถึงมันจะโชว์สถานะการทำงานได้แบบ real time เลยด้วย บ้านไหนมีอากงอาม่าผู้ใหญ่ที่แบบไม่สะดวกใช้แอปอะค่ะขี้เกียจจะต้องมานั่งเปิดแอปไหนเหรอหลานอะไรอย่างเงี้ย ก็กดดูได้ผ่านจอบนเครื่องได้เลยค่ะ สิ่งที่ซีชอบก็คือทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด เราสามารถใช้งานง่ายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ คุณแม่โทรมาก็แบบรู้สึกอากาศไม่ค่อยดีเลย แล้วก็สามารถกดตรึ้งนี่ผ่านแอปพลิเคชันนะคะในการ control ได้ เป็นไงคะ รีวิวนี้สุขภาพดีแบบ double ไปเลย2ชั้นนะคะ ทั้งนาฬิกาทั้งเครื่องฟอกอากาศ ทุกอย่างที่เชื่อมโยงกันได้หมดในซีชอบมากเลยทำให้เราสามารถใช้ชีวิตของเราได้ง่ายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆเอาตรงซีก็ใช้มาหลายอย่างแล้วนะ ตั้งแต่ทีวี เครื่องฟอกอากาศลำโพง เครื่องดูดฝุ่น นาฬิกา พัดลม ปลั๊กครบจบเลยในแอปพลิเคชันเดียวค่ะ อยู่ในนี้ หลายคนฟังมาถึงตอนนี้แล้วอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิก Xiaomi หรือเป็นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้มีอุปกรณ์ต่างๆของ Xiaomi อยู่ยังไม่ได้เชื่อมต่อให้เป็น solution หรือเป็น ecosystem ซีแนะนำเลยนะว่าลองทำดูนะคะ และชีวิตคุณจะสะดวกจะง่ายขึ้นมากๆ ถือว่าเป็นการเรียน skill ใหม่ๆ ในการใช้ IT ก็ได้ค่ะ สินค้าที่ซีรีวิววันนี้นะคะ จะเริ่มมีการวางขายตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 2021 เป็นต้นไปนะคะ ก็คือตัวที่ 1 Redmi Watch 2 Lite ราคาอยู่ที่ 1,690 โอเคมากเลยตัวนี้ 2 Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro ตัวนั้นราคาอยู่ที่ 8,490 บาทค่ะ ถ้าคุณกดซื้อก่อนวันคริสต์มาสหรือ 25 ธันวาคมนี้ Xiaomi จะมีโปรลดราคาให้ด้วย บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในการเป็น Xiaomi Family ค่ะ ชีวิตก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ฟิตได้หมดแน่นอนนะคะ และครั้งหน้าซีจะมารีวิว gadget อะไรดีๆ ให้ทุกๆคนได้ดูอีก อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง ceemeagain กันเอาไว้ทุกคนด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะ เอาละค่ะ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยจ้ะบ๊ายบาย